โอ้ยได้อยู่
นะ
อุ้ย
มาเยอะ สวัสดีครับพวกผู้เราสองคนเช่นเคยนะครับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ
ปลาเอว yeah yeah
โอเควันนี้เรามาอยู่กับเกมอะไรนะ
อีบุ๊ก
อีบุ๊ก
เออ
งบทุนมาร้อยเดียวเองนะ โอเคเรามาเริ่มกันดีกว่า
จัดไปที่
เบสสี่บาทนะ
สี่ สองสี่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 
สี่สองแปด
สี่สามสิบสองอ่ะ
เอาสี่บาทนี่แหละเพื่อน
เออโอเค สี่สี่
สิบหก
โอเค
มึงจะทดสอบคณิตศาสตร์ไหมวะ
สิบสองสี่
สี่สิบแปด
เฮ้ย
เฮ้ย
เก่งนี่หว่า
เจ็ดเค
เก้าเก้า
แปดสิบเอ็ด
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย เออ โหเพื่อน
เก่งเลขเฉย
โหเอา
อ้าว
scatter แตกเฉย
เอ้ย
โอ้โห
คือแบบเห็นแล้วแหละแต่แบบไม่คิดว่าจะได้จริงๆนะเนี่ยโอ้
เอาแบบให้แบบลุ้นๆไป
เออของมันฟรีมันก็จัดไปแบบลุ้นๆหน่อย
เฮ้ยสิบห้าว่ะ
ขอคูณสิบห้า โอ้ยก็ยังดี
อุ้ย เยอะนะ
เยอะเยอะ
จัดไปดิ แบบเบ้งๆอ่ะขอเบ้งๆหน่อย
เบ้งนะขอแบบติดเบ้งนะฮะ
ติดเป้งนะฮะ
จัดแบบสวยๆงามๆหน่อยดิ ให้คุ้มค่า
คุ้มค่าหน่อยครับ
ปึ๊บไม้กางเขนมาเนี่ย
เอามาร้อยเดียวตอนนี้สองร้อยกว่าบาทแล้ว
เราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเราเน้นตัวคูณ
นี่ต้องคูณเหรอ
เออเพราะว่าเราเฮ้ย อุ้ยดอกนี้
ลั่นลั่นนะดอกนี้อ่ะ
โอ้โห
ลั่นลั่นนะครับเพื่อนๆ
ห้าร้อยเข้าไป
ลั่นลั่นนะครับ
โอ้ยกำไรเท่าไหร่แล้วเนี่ย
กำ
ร้อยเดียว
กำไรเจ็ดร้อยกว่าบาท
ทุนร้อยเดียว
โอ้โหลั่นลั่นนะครับ
โอ้โหแบบนี้เขาเรียกแตกนอกนะฮะ
ไม่ท้องนะครับ
ติดเลทอีกแล้วอ่ะ
ไม่ดีนะคะ
ปั๊บ โอ้โห สั่นขนาดนี้ หมดหรอ
หายจ่อย หายจ่อยเลยวะ
หมดแล้วหรอ
หมดแล้วอะดิ
โอ้โห หมดซะแล้วนะฮะเพื่อนๆ
แจกแค่นี้วะ
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไปต่อ
ไปต่อ
เออ
อ่าไปต่อไปต่อไป
ไม่งี้ เอาจริง
เอาเบ็ดที่สิบเลยเหรอ
เออ เอาจริงเลย
จัดไปดิ ไม่กลัวอยู่แล้ว
เนี่ย
วันนี้แดกสุกี้ไป ถ้า
สุกี้หม้อรวม
เออ ตุ้ยไม่มีตังค์นะฮะ
โทษทีเพื่อน
เดี๋ยวถ้าเกิดแตกเยอะก็
ปากไวไปหน่อย
สุกี้ไปเลยวันนี้ โอ้ยเงียบนะ แรงเงียบ
แต่เงียบขนาดไหนชัวะ
รี
พึบ พึบใหญ่ป่ะ โอ้ยได้โย
อยู่นะ
อุ้ย
อุ้ย มาเยอะ ต่อ
มาอีก
ดีเอาดีโอ้ เอาดีลั่นๆน่ะ
อืมอ
โอ้ยต่อเนื่องต่อืเนื่องต่อเนื่องครับ
ม โอ้
เอาด
พอเถิดเพื่อน
ี เอาดี
พอแล้ว
ปั้นทุนร้อยอ่ะมาพันสองอ่ะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
เออ
โอเคแค่นี้ก็ได้
พอเถอะ
ก็ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บาย
บุยบุย